สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้คนครับ มาพบพ้อผมสมลักษณ์พากินพาม่วนครับ มาพี่น้อง ป่นปลาข่อครับ เต็มถ้วยเลยครับ ป่นปลาข่อเบิ่งดู สมลักษณ์ป่นเองเด้ นี่ก้อยบักเขือเหลืองครับ เขือคืนพลอย ของมัก ของมักเลย เฮ้ย ป่นปลากับก้อยบักเขือนี่ สุดยอดแล้ว ผมมีบักกอกสุกนะครับ บักกอกสุกมันบีบลงป่น คุยคัก โอ้ย คุย คุยเลยครับ ปลาข่อ ป่นปลาข่อ ว้าย เหี้ย เบิ่ง หน่วยใหญ่ กรอบดี เฮาก้อยแล้วมันสิบ่กึ่นนะครับ แต่เอาทุบแล้วเอาในเอาหยังออกล้างดีๆ ต้องบีบน้ำ ต้องบีบบักนาว น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว ยอด กรอบ มาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้มีแนวกิน <laughs> มีกินป่นกับก้อยบักเขือคืนครับ เขือคืนพลอยสมลักษณ์ โอ้ ป่นคำใหญ่ๆ คุยเต็มบวกเขา มันมีส้มผักเนาะพี่น้อง ส้มผักแป้น นี่จังไงไงเนี่ย ครับ ป่น อุ้ย เอาหน่วยเลย เป็นตอนสด